สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหกค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพอกันกับแบทในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะเดือนมิถุนายนนะคะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดผ้าพาพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจาก สาวแม่ลูกอ่อนนะคะพี่น้องคะในคลิปนี้เนาะ สามีเราเป็นคนมาเว้าให้ฟังนะคะเพราะว่าสามีอ่อนเราบ่ได้มีเวลาพักผ่อนปานใดเราก็เลยบ่ได้นอนนะคะพี่น้องคะเราบ่ค่อยได้พักผ่อนบัดนี้สามีเราได้ที่พี่น้องสามีเราเป็นผู้มาเว้านะคะสามีเราเป็นผู้ฝันฝันต่องวดพร้อมนะคะพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะแนวทางของสามีของสามีอ่อนนะคะสิได้มาเป็นตัวใดไปพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
อันว่าแม่เรา
สวัสดี
ฝันว่าได้กินต้มเนื้อต้มฝันว่าได้ปลา เห็นบ่ครับ
ค่ะ
ที่ กระจมให้กันนะครับหวยออกมานะจมให้กันว่าเจ้าโอ้ยหวยเขาสามตัวเจ้าคือบ่ เตือนคือคือบ่บอกอีกที่แนวกันว่า
ค่ะ
มันบ่ออกบ้านมันบ่ออกที่เจ้าฝัน ให้ไปเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งมันบ่ออกบ้านที่ที่เฮาที่เจ้าฝันว่า ไปจับปลาแล้วปลานะครับแบบ
เออเอาบ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
บ้านเลขที่สองสามเก้านะครับ
โอ้ยโอ้ยน่าเสียดายแท้
ครับบ้านเลขที่สองสามเก้าหมู่หมู่หกนะครับ
สองสามเก้าหมู่หก
ครับขึ้นสุดท้ายนะขึ้นสุดท้ายที่ว่าอัน บัน
ค่ะ
เรียนขึ้นแค่ที่ว่า ฝันเห็นว่ารถฝันเห็นรถคันเก่านะครับเลขเจ้าสีโบรถบ่เขาใช่ไหมจริงนะครับ
ค่ะ
จากเจ็ดศูนย์ถือว่าเป็นศูนย์หกก็บอกกันจากพอดีเราได้บอกไปแล้วนะครับเลยว่าโอ้ยยันเป็นว่า หลายตัวไม่ว่าสินะครับ
โอ้ยโอ้ยน่าเสียดายเนาะค่ะเนาะ
แต่เป็นว่าหลายตัวอย่างจะมีอย่างเอที่คนจมให้ก็เลยบ่โทรไปหาแอดนะครับ
โอ้ยเสียดายก็ใส่ <laughs> ก็สิได้ทั้งสองเลยเตี้ย
ครับ
เออ
ฝันวันก็บัดนี้ผมฝันนะ
ฝันว่างไดล่ะคะ
ฝันว่าปู่คนนะครับ
อะไรนะคะ
ฝันว่าปู่คนให้มาไปง่ายเทวบุตรเทวรูปนะใช่ไหมครับ
ค่ะ
ไปง่ายเทวรูปเทวบุตรอยู่ทากีฬานะครับแกหูจักว่าทากีฬาทางไหนผมจะบ่หูจัก
ทาศิลา
ท่าท่ากีฬานะครับ
บ่รู้จักค่ะ
ผมก็บ่หูจักว่าท่ากีฬาแต่นี้ก็ เลี้ยวเลี้ยวไปท่ากีฬาทางไหนเนาะเนาะ ตอนนี้
ค่ะ
ก็เลยไปย่างง่ายแล้วมันก็เลยไปเห็นปู ก็เลยไปเห็นปูปูปูคนว่าก็เลยเขาไปกราบไปไหว้กันนะครับปูปูผมเง่า
ค่ะ
เขาไปกราบปูผมเง่าก็เลยเข้าไป คล้ายๆปูผมเง่าเป็นใช่เป็น เป็นร่างคือคือจังอัน คือจังแม่ตัวนี้บีบมวยผมมันจริงนะครับแอน
โอ้ เป็นลักษณะนั้นติคะ
เป็นเป็นลักษณะคือจังแม่ตัวนี้บีบมวยผม
ค่ะ
อันนี้เรานอนเรานอนเรานอนแข้ง
ค่ะ
นอนแข้งแต่ไปกราบไปขอคนปู่เราลูกหลานขอตัวขอลาภนะปู่ครับ ลูกหลานบ่ ยึดอยากจะกินบ่มีอยากมีกินบ่มีอยากมีกินวางที่นะครับบัดนี้
อ๋อ ค่ะ
ปู่ก็เลยว่าคือพระท่านหอดมืออยู่ปู่วางที่นะครับ
ค่ะ
หลังหลังหวยออกเมื่อกี้นะครับ
ต่องวดอันนี้อันนี้คือฝันต่องวดเลยแม่นบ่คะ
หลังหวยออก ฝันต่องวดเลยหลังหวยออก
อ เออค่ะ
หลังหลังหวยออกสองกัน สามเก้าสองครับเมื่อกี้นี่
ค่ะ
ซึ่งต่อมาก็มาฝันเลยฝันว่าปู่ให้ไปง่าย มันก็เลยว่า ปู่ขอโชคขอลาภนะปู่คือลูกหลานบ่มี เงินอยากจะกินปู่ก็แล้วว่า
ค่ะ
คือบ่ได้หวดมืออยู่ปู่วางที่นะครับ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยว่า ปู่เนี่ยลูกขอแน่เนี่ยมันได้มาแล้วมันกลับไปมันกลับไป ที่นี่ปู่ก็เลยลุกออกจาก
อืม
ลุกออกจากร่าง
ค่ะ
ไปยำไปยำหมาก
เออ ค่ะ
ไปยำยำหมากแล้วมันเราก็เลยคมคมใส่ ใบบัว
ค่ะ
คมใส่ใบบัวให้นะครับใส่ใบบัวให้แล้วเป็นเป็นน้ำหมากสีแดง
ค่ะ
แบบนี้นั่นน่ะสีแดงแล้วแล้วว่า นี่แปด นี่สามนี่สองวันสี่นะครับ
อัน เลา เลาว่าจั่ง อั่น มี มีแปดติ เลาว่ามีแปดรึวิ่งแปด
แต่ว่า เราคมใส่ใบบัวเราเราเราเอาไม้ไปตีบอก
ค่ะ
นี่แปด นี่สามนี่สองวันสี่นะครับ
มีแปด มีสาม มีสอง
แต่ว่า มีแปดมีสามมีสองแต่ว่าถ้าอยู่ในใบบัวจะเป็น สามสองแปด แต่ว่าเราจะเอาไม้สี่ใส่นี่แปดนี่สามนี่สองจังสี่เมตร
อืม ค่ะ
ต้นสี่บอกแบบที่ไหนครับ เราบอกแล้วก็เลื่อนล่างหายไปเลย เลื่อนล่างหายไปเลย แต่ก็ได้ฝันอีกจักอย่าง
อะ
แต่ถ้าคุณล่ะ
บ่
แต่ถ้าคุณมากก็ได้ฝันอีกจักเดียวเลยคือเราบอกแล้ว
อืม ค่ะ
ผมอยากเป็นตัวนี้เยอะแท้ๆแล้วเนี่ยนี่ เพราะว่าก็เคยเคยได้อยู่คนเคยเคยเจอลักษณะแบบว่าปูคนมาบอกมาเขียนไปไปเงี้ยนบอก
ค่ะ
วันนั้นแต่ปลูกไป ว่ามันสองเงินเป็นบ่อยครับเอง
เออ อันนี้เพิ่น เพิ่นเอาน้ำ น้ำหมากเพิ่นนี่ไปถมใส่ใบบัว แล้วเพิ่นก็ชี้บอกเนาะค่ะเนาะ
เพิ่นเพิ่นรู้ออกจากเพิ่นรู้ออกจากร่างเพิ่นนั่นล่ะ
เออค่ะ
ร่างเพิ่น ร่างเพิ่นจะนั่งมือค้ำเข้าสองด้านสองข้างเลย
ค่ะ
รู้ออกจากร่างแล้วก็ไปไปยำหมาก ไปยำหมากแล้วเพิ่นก็ได้ต้มใส่ใบบัวให้
ค่ะ
ใบบัวโป่งมั่งนะครับต้มใบใบบัว
ค่ะ
แต่ต้มออกมากเลย เป็นคล้ายๆคือเป็นมาม่านี่แหละที่เพิ่นต้มออกมาก็เป็นน้ำหมากสีแดงคล้ายๆคือเป็นมาม่าแหละ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเห็นอยู่ในใบบัวเนี่ยเป็นสิเป็น สามสองแปดแต่ว่าผู้คนเดียว เอาไม้ไปเช็ดไปกินเลยนี่แปดนี่สามนี่สองจริงๆนะครับผู้
อืม
จริงๆนะครับเป็นเอ็น
ค่ะ
ผมก็ว่าก็เลยว่า ให้ เอฟ ซี ลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเบิ่งสิบ่ สิบ่เชื่ออยู่บ่ครับมันก็บ่ได้ลงทุนปานใดของว่านะ
อืม แม่นตัวเดียวนึงนี่เนาะ
ครับตัวเดียวนึงนะ
อืมค่ะ
ไม่หลายตัวก็สิบ่ได้ลงทุนหลายเพราะว่ามันเป็นเลขสามมันเป็นเลขสามตัวแม่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าแม่วันแม่ว่าเรามาฝันว่าเราฆ่ายากคือลูก
เออ เออแล้วค่ะอยากติค่ะ
ครับแม่โอ้ยมึนคือหยังนี่
ติ
ครับมึน
ลูกหน่อย
ครับมึนโอ้ย เขาก็เราก็บ่ค่อยได้กินดอก นอนไหนทุกกัน
<laughs> ค่ะ
กับกับจังไดจังไดก็ให้ขอให้ เอฟ ซี เสี่ยงดวงลองเบิ่งเนาะครับเนาะมันก็บ่ได้ใช้ทุน
ได้ค่ะ
บ่ได้ใช้ทุนหลายมันก็
จ้า
เลขสามตัว
โอเค เออ
ครับ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อสิส่งข่าวโทรไปหาเราอยู่โอ้ยบ่ได้ทิม
ครับขอบคุณหลายครับขอบคุณครับ
บ่ได้ทิมได้ปาเราเด้อยังโทรไปหาเราอยู่ซั่นนี่คิดว่าเออเราคือสิยากเราบ่ได้โทรกลับคิดว่าจั่งซี้ล่ะ
ครับ ครับมันก็มันก็ว่างที่นี่นะครับเลย
เออค่ะค่ะ
ครับผมก็ถือว่าเป็นเสี่ยงคือกันล่ะ
จ้าได้เลยค่ะ
ครับ
อ่าแปดสามสองกับสามสองแปดเนาะค่ะเนาะ
ครับ คันที่อยู่ในใบบัวเนี่ยถ้าเฮาเฮามองเห็นอยู่เป็น
ค่ะ
สามสองแปดในใบบัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าปู่จะไม่จิ้มมามาจิ้ม นี่แปด นี่สามนี่สองจังซี่นะครับลองให้
เออ
ยี่สิบห้าเบิ่งเอาครับแค่
ได้ ได้ค่ะ
ครับ
จ้าจ้าเอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับ
จ้าจ้าค่ะค่ะสวัสดีนะคะโชคดีนะคะ
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะ สรุปแนวทางค่ะคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากอ่า สามีของสาวแม่ลูกอ่อนนะคะแต่ว่าแอดขอเอิ้นว่าเป็นของสาวแม่ลูกอ่อนก็แล้วกันเนาะแต่ว่าสามีเราเป็นผู้ฝันนี่แหละพี่น้องคะอ่าเพื่อสิได้บ่ยาวนะนะพี่น้องเอิ้นว่าของสามีลูกอ่อนก็แล้วกันสามีเราเป็นผู้ฝันต่องวดนะคะพี่น้องคะเพิ่นอ่ากะตามที่เพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะสรุปแนวทางออกมาได้เป็นแปด แปดสามสองกับสามสองแปดนะคะแปดสามสองกับสามสองแปดพ่อแม่พี่น้องคะเอาจากไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะพี่น้องคะ แนวทางของสาวแม่ลูกอ่อนงวดที่ผ่านมานะคะเราให้เจ็ดศูนย์กับเจ็ดหนึ่งแต่ว่ามือประกาศผลเนี่ยก็ตามที่สามีเราเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะอ่าเพิ่นบ่ได้โทรมาบอกเนื่องจากว่าเราว่า อ่า สิย้านว่าหลายตัวนะนะเราก็เลยบ่ได้โทรมาสนิทพี่น้องคะมื้อนี้นะคะ ก็เลยได้แนวทางของสามีเรานะคะแปดสามสอง สามสองแปดเด้อพี่น้องเด้อเป็นตัวเดียวกันแต่ว่าสลับหมองกันอยู่พี่น้องคะอย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจาก อ่าสามีของสาวแม่ลูกอ่อนนะคะมื้อนี้เพิ่นมาเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะจังใดก็อย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้องคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้ค่ะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากสามีของสาวแม่ลูกอ่อนนะคะพี่น้องคะสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะไปพี่น้องคะเอาสำหรับคลิปนี้นะคะแอร์ก็สิได้ขอตัวลาไปพี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะ เอาไว้พอกันใหม่กับแอร์ในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี